อ่าพอพอนี่หยุดเล่นหยุดเล่น
เราเราไม่ได้เป็นเพื่อนกับนาย
ทำไม
เพราะเพื่อนเป็นเพื่อนของเรา
เอาแล้วเอาเอาแผ่นมาอ่านอ่านี่
เพื่อนตบหัวนายแล้ว
มาใครลอกไม่เป็นมาให้ครูสอนลอกหยิบกระดาษรีไซเคิลมานี่ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวฟาดเลยนะอ่าไปหยิบกระดาษรีไซเคิลมา
ฉันยอดอยู่ในแต่
หยิบกระดาษรีไซเคิลมาไอ้แม่หยุดเดี๋ยวประตูมันจะพัง
หยุดอะไร
อ่าหยิบหยิบกระดาษรีไซเคิลมาลูก
ฉันเปิดแล้วฉันก็เข้า
เอาไปครู
ไม่ไม่อย่าอย่าไปยุ่งกับเขา
สองพันสอง
ครู
นี่ของปสามหนู
เขียนแบบแนวนอนมาเลยเหรอ
หนูเคยเรียนแล้ว
ยังไงก็ได้ลูกแนวตั้งอะนอนก็ได้เอาเอาหยิบมาสักทีสิต้นกล้า
อุ้ยจรวดใครอ่ะเราจะลองพิวดีกว่า
ฉันทำปิว
เอากับตานลอกเสร็จแล้วเหรอ
หนูยังไม่ติด
เอาไปลอกให้เสร็จก่อนต้นกล้าหยิบมาสักทีสิหนึ่งแผ่นนะเยอะแผ่นไหนก็ได้
เอ้ยในเอาของเราไปทำไมใช่ไหมไม่ใช่
เฮ้ย
เอาต้นกล้าหยิบมาสักทีสิโอ้ยตาย
โอ้โหมาโหฬารกว่าจะเสร็จ
เออ
อ่ะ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 
อ่าลอกแบบนี้นะเหมือนกับเขาเลย เขียนมาตัวเล็ก
โอ้ยเออเออเออ เอ อี โอ เอ
ๆเอาอ่าน S C H
S C S
W O L
O L
School
ครู
โรงเรียน
โรงเรียน
Do T E A
E A
C H E R
C H E R
Teacher คร
Teacher
ู
ครู
S T U
S T U
D E N T
D E N T
Student
Student
นักเรียน
นักเรียน
C L A
C L A
S S
S
R O O M
R O M
Classroom
Classroom
ห้องเรียน
ห้องเรียน
D E S K
D E S K
Desk
Desk
โต๊ะ
โต๊ะ
C H
C H
A I R
I R
Chair
Chair
เก้าอี้
เก้าอี้
B L A C K
B L A C K
B O A R D
B O A R D
Blackboard
Blackboard
กระดานดำ
กระดานดำ
W H I T E
ตัน
W H I T
คิดว่านี้ลบได้ไหม
B O A R D
B O A R D
เฮ้ยอันนี้เราเคยเรียน
Whiteboard
Whiteboard
ไม่ใช่
กระดานขาว
กระดานขาว
M A R
โอ้ไม่แล้วทำไมอันหน้า
M A R
K E R
เราอันนี้ อันนี้ไม่เคย
A E R
อันนี้เคยแล้ว
Marker
Marker
C H
C H
นี่
A L K
A L K
ใครๆก็ทำได้
Chalk
Chalk
B O O K
B W O A K
Book
Book
หนังสือ
ไม่มา
หนังสือ
N O T E
N O T E
B O O K
B O K
Notebook
โอ้
Notebook
P E N
P E N
C I L
C I L
เอ้ยต้องเขียนให้เสร็จ
Pencil
Pencil
ก่อน
ไม่ได้ไม่
ดินสอ
ดินสอ
E R A
เขียน
E R A
S E R
เราเราไว
S E R
Eraser
เรา
Eraser
ยางลบ
เราไวกว่าอีก
ยางลบ
P E N
แล้วเราเสร็จแล้วอะ
P N
Pen ปากกา
Pen ปากกา
R U
R U
L E R
L E R
Ruler
Ruler
ไม้บรรทัด
บรรทัด
ยังไม่เริ่มเลยเนี่ยตัวเองบอ
S S
S
กว่าเสร็จแล้ว
A R
A R
P E N E R
P E N E R
Sharpener
Sharpener
กบเหลาดินสอ
กบเหลาดินสอ
B A G
B A G
Bag กระเป๋า
Bag กระเป๋า
U N I
U N I
F O R M
S O R M
Uniform เครื่องแบบ
Uniform เครื่องแบบ
L U N C H
L U N C H
B O X
B O X
Lunch Box
Lunch box
กล่องข้าวอาหารกลางวัน
กล่องข้าวอาหารกลางวัน
อะไร ไก่
ใครยังไม่ได้อ่านมาอ่านกับครูก่อนลูก
หนู
ดูค่ะครู
เอามามาเร็ว
โอ๊ย
เอ้ย
ๆเอาไปลอกมาสิต้นกล้าเอาทำอะไรอีก
เออยังไม่ได้อ่านหนูอ่าน
เอามาอ่าน S C H
S C H
W O L
W O L
School
School
โรงเรียน
โรงเรียน
T E A
T E N
C H E R
C H E R
Teacher
Teacher
ครู
ครู
S T U
S T U
D E N T
D E N T
Student
Student
นักเรียน
นักเรียน
C L A S S
C L A S S
ทำดีๆ R O O M
R O O M
Classroom
Classroom
ห้องเรียน
ห้องเรียน
D E S K
T E S K
Desk
Desk
โต๊ะ
โต๊ะ
C H
C H
A I R
A I R
Chair
Chair
เก้าอี้
เก้าอี้
B L A C K
B L A C K
B O A R D
B O A R D
Blackboard
Blackboard
กระดานดำ
กระดาน
W I T H
W I N E S
W I T H
W H I T E
W H I T
B O A R D
B O A R D
Whiteboard
Whiteboard
M A R
M A R
K E R
K E R
Marker
Marker
C H
C H
A L K
E L K
Chalk
Chalk
B O O K
B O O K
Book
Book
หนังสือ
หนังสือ
N O T E
N O T E
B O O K
B W O K
Notebook
โน้ตบุ๊ก
สมุดจด
สมุดจด
P E N
P E N pencil
C I L
C I L
Pencil
pencil
ดินสอ
ดินสอ
E R A
E R A
S E R
S E R
Eraser
eraser
อืมจะขีดทำไม ยางลบ
ยางลบ
P E N
P E N
Pen
pen
ปากกา
ปากกา
R U
R U
L E R
L E R
Ruler
ruler
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
S H
S H
A R
A R
P E N E R
P E N E R
Sharpener
sharpener
กบเหลาดินสอ
กบเหลาดินสอ
B A G
B A G
bag กระเป๋า
bag กระเป๋า
U N I
U N I
F O R M
F O R M
Uniform
uniform
เครื่องแบบ
เครื่องแบบ
L U N C H
L U N C H
B O X
B O X
Lunch box
lunch box
กล่องข้าวกลางวัน
กล่องข้าวของเรา
แต่ใครยังไม่ได้อ่านมาอ่านลูกแบงค์มาลูกมา
เอ้ยกับตันทำไม
อ่านแล้ว
อ๋อ
อ่ะทำไมอ่ะ
ครู
กับตัน
เมื่อกี้เจนนี่
เอ อจุ๋มจุ๋มจิ๋มจิ๋มน่ะ
โอ้ยใช่ ใช่กับตันเกงใน กับตันเกงในนั่นใน กับตันเกงใน
เอมี่อย่าพูดจาทะลึ่งนะคะ
อะไรมันไม่ใช่คำคำจาทะลึ่งนะ ครู search ใน Google ก่อนโอ้เดี๋ยวครูต้องต้องอัพเดี๋ยวครูต้องขี้แตกแน่นอน
อ๋อ ของที่ตั้ง
กัปตันนะต้นกล้านะคุยกันมากจับแต่งงานกันเลย
แล้วครู
ครูไม่ได้คุย
อ้าวครูแล้วเขาแต่งงานยังไงอ่ะ
ไม่ได้คุยเลย
แต่เขาเขาเป็นผู้ชายนะ
เร็ว
เขาจะแต่งงานได้ไง
สอง
เอ้ยครูมีไส้ไหมอ่ะ
ๆไม่มี ไปหาอะไรมาเขียนแล้วเราเข้า
เออ ไม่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 จะใช้นี่แหละ
E
ง่ายกว่า
มาอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งมา
E
ใครอ่ะ
เอมิกามาก่อน
ไม่ไม่ใช่แป๊บเดียวเดี๋ยวหนูเขียนได้เสร็จก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
A
อยากเขียนก่อนเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครู
อยาก ไหนใครใครอยากอ่านซ้ำแล้วมาอ่าน
เสร็จแล้ว อีกอเอ้ยกอไก่
A
อี โคตรง่าย
สอง
อ้าวทำไมแบบนี้ทำไม เออ อยากเรียน โอ้โห
รอด้วย
โอ้
เฮ้ย
S A H
S C H
W O L
R O L
เราไม่เป็นเพื่อน
School
U
โรงเรียน
โรงเรียน
T E A
T A
C H E R
C H E R
Teacher
Teacher
ครู
โอ้
S T U
S T U
D E N T
D A T
Student
ที่หลังไม่เป็นเพื่อน
Student เมื่อกี้เหมือนเชียร์
นักเรียน C L A S S
C L S
R W O
แล้วคุณขึ้น
M
R W O M
Classroom
ก็นายบอกว่าต้นกล้าตบ
Classroom
ห้องเรียน
หัวนายนายไม่
ห้องเรียน
D E S K
D S K
ต้นกล้าเขียนแบบนี้
Desk
Desk
มันก็ไม่โต
โต๊ะ
โต๊ะ
ดิ
C H A I R
C
ครูครับ
H I R
เขียนอย่างนี้เหรอ
Chair
Chair
เขียนอย่างนี้เหรอ
ก็ได้ก็ได้ได้ได้ยังไงก็ได้ Chair
Chair
เก้าอี้
เก้าอี้
เอแม่จะกระโดดทำไมเดี๋ยวมันตีขี้แตกเลยนี่
เออ ครูกับตันมาหัวเราะผู้หญิง
B L A เออกัปตันอยากโดนทุบไหม
เฮ้ยครูเขานั่งอะไรไม่รู้เขานั่งกลับบ้านเฮ้ยกับตันนั่งดีๆหน่อย
ไม่ ไม่
อย่าเขย่าเดี๋ยวมันฟาดตีขี้แตกเลยนะ
โอ้ ย
ยังอีก อยากโดนไหม
ครูโดนกับตันมากกว่าเพราะกับตันกว่าแล้วเออเออ
แล้วแล้วเอเม่
เออเอออยากโดน
เอเมกา
เฮ้ยเอมิกาใครไม่รู้ไม่ใช่ชื่อ
มาไม้อยู่ไหนฟัสเลย เดี๋ยวก่อน โดนแน่
ไหนไม้คุณต้องเอาไม้มาอย่าอย่าอย่า
มานี่เร็วๆเอมี่ทำน่าเกลียดนะ
อ่ะฟัดฟัดจบ
เร็วๆ
กูอยากเอาไม้อยู่ไม่ใช่
B L A C K
B L A C K
B O A R D
B O A R D
Blackboard
Blackboard
กระดานดำ
กระดานดำ
W S I T E
W S I T E
B O A R D
B O A R D
Whiteboard
Whiteboard
กระดานขาว
กระดานขาว
M A R
M A R
K E R
K E R
เราทำลูกโป่ง
Marker
Marker
C H
C S
A L K
L L K
Chalk
Chalk
B O O K
B O K
Book
Book
หนังสือ
หนังสือ
N O T E
N O T E
B O O K
B O O K
อย่าจับ
เอ้ย ครูจับนี่จับหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ครูชอบผมมาแล้วอ่ะ
อ่ะ
จ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก
รอ
วางใส่ไป
ของมัน
N O T E
N O T E
B O O K
B O K
ที่
Notebook
โน้ตบุ๊ก
สมุดจด
สมุดโจทย์
P E N
P E N
C I L
C I L
Pencil
Pencil
ดินสอ
สอ
E R A
E R A
S E R
S E R
Eraser
Eraser
ไอ้ที่ผมเอา
ยางลบ
ยางลบ
P E N
P E N
Pen ปากกา
Pen ปากกา
เห็นไหม
R U
R U
L
เห็นไหม
อะไรครูอะไรไป
เรา
บอกว่าอย่าเขย่า
อยู่ เขย่าอะไรหนูไม่ได้เขย่าโต๊ะเลยอ่ะ
R U
เขียนเสร็จแล้ว
I U
L E R
L E R
อืม
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
Ruler
กับตันแอบยิ้มอ่ะ
Ruler
แหละ
ไม้บรรทัด
ขี้แตก
เอ๊ะมี่เธอบ้าบ้าอะไรพูดจาน่าเกลียดนะ
เออคุณคุยพูดได้คุณมันจะตบ
พูดว่าอะไร
คุณจะตบตูดที่อะไรแย่
เอาเขาเป็นอะไรของเขา
เขาเขา
ก็ผมม่วง
เขาเขาเป็นนิสัย
ไม่ใช่กัปตันเป็นนิสัยที่อยู่มี
มาเลยเร็วๆเข้าเอมเม่
ไม่เป็นขี้จังเลยอ่ะ
เอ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 อา
ใครเอเอ
เร็ว
ครูครูปอ
ๆครับ
เอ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 
จ่าจ่าแป๊บหนึ่งนะลูก เน่แม่เดี๋ยวให้ครูให้แบงก์ก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่
S H A R
H A R
P E N
E N
E R
ยา
Sharpener
ชาปนะ
กบเหลาดินสอ
กบเราขี้
เอ๊ะเอมมี่พูดจาน่าเกลียดนะ
เอา
B A G
เอ จี
Bag
แด
กระเป๋า
กระเป๋า
U N I
U N I
F O R M
L R M
แบง
Uniform
ยูนิฟอร์ม
เครื่องแบบ
เครื่องแบบ
L U N C H
L U N G
B O X
T O S
อิน
Lunch Box
อะไรบ้าง ร้าน
บู
อะไรบ้าง
อะไร
ที่เก็บขี้
อะไร
เอ๊ะกล่องอาหารกลางวัน
เอา
อ่าน้องแบงค์มาลูกมา
ไม่รู้
เป็นนิสัยอะ
ไปลอกมา
เป็นนิสัยนะเนี่ยว่าใคร
S C H
มันมา
S C H
ค่ะ
O O
ครูกับตันเขา
L
W O L
School
School
โรงเรียน
โรงเรียน
T E A
T A
C S E R
C H E R
กอเอ๋ยกอ
Teacher
Teacher
คร
ไก่ขอูไข่เรือ
U
ยักษ์ขอขวดวาง
S T U
กับ
D E N T
T A N T
วีกับตันเธอ
Children
Children
ขยำกระดาษทำไม
นักเรียน
นักเรียน
C L A S S
C L A S
กอเอ๋ย
S
กอเจ็บ
R O O M
เดี๋ยวเราจะลองเล่นจรวดกัน
R W O M
Classroom
Classroom
เราไม่รู้เราจะ
ห้องเรียน
ห้องเรียน
รู้เลย
D E S K
D A D E S K
โอ้ยเล่นดีๆหน่อยกับตัน
Desk
Desk
เล่นไม่เหมือนชาวบ้าน
โต๊ะ
โต๊ะ
เขา
C H
C H
บ้านเขาเล่นกันอย่างนี้
A I R
H A I R
ไปแล้วนะหนึ่งสองสามไป
Chair
Chair
เก้าอี้
เก้าอี้
B L A C K
กากว่ะ B
กากมาก
L A C K
ฉันจะ
B O A R D
ฉันหาจรวดที่มันบินได้ไกลกว่านี้
A R D
Blackboard
บินแบบมัน
Blackboard
กระดานด
บินแบบโค้งๆ
ก
ำ
ได้นะ
ระดานดำ
W H I T E
บินได้ไหมรู้มันมือเลอะอะ
W H I T E
เลอะไหม
B O A R D
ปิว
B O A R D
นี่
Whiteboard
Whiteboard
กระดานขาว
กระดานขาว
M A R
M A R
อี
K E R
อี
K E R
ครูครับเอมี่เป็น
Marker
Marker
C H
C H
ห่วงจะฟ้องเหรอกับ
A L K
ตัน
A L K
Chalk
Chalk
B O O K
B O O K
Book
Book
ครูกับตันยังไม่ยอม
หนังสือ
หนังสือ
เขียนเลย
N O T E
เขามีมีแม่อยู่กับ
O T
เอมี่ก็ด้วย
B O O K
กับตันก็ด้วย
เอมี่
B O K
เอ้ยไม่ได้ชื่อเอ
Notebook
Notebook
มี่นะ
สมุดจด
ชื่อว่า
สมุดจด
ชื่อว่าอิมิกา
P E N
P E N
ไอไม่เหมือนเอมี่
C I L
C I L
Pencil
Pencil
ดินสอ
ดินสอ
E R A
E
เอาอะไรมา
N
S E R
S E R
เอมี่
Eraser
เป็น
Eraser
ยางลบ
ยางลบ
เป็นกัปตัน
P E N
P E N
pen ปากกา
กับตันเกงเกง
Pen ปากกา
R U
ใน
R U
ครูครับ
L E R
E C
เอ มี่ล็อกหน่อย
L E R
เอมมี่เธอเป็นโรคอะไรอะกับไอเรื่องกางเกงในฮะ
ครู ครูครูทำไมกัปตันก็ยังหัวเราะหนูอะทำไมครูไม่ด่า
หัวเราะเรื่องอะไร
หัวเราะเรื่องเรื่องเรื่องขี้อ่ะ
เธอขี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แบงค์เอมมี่ขี้เหรอ
มีแต่ไม่
ครู กัปตันยังหัวเราะเลย
เออ R U น้องแบงค์ดูจะโลก R U
R U
L
ปิ้งปิ้งปิ้ง
เอาขาลงเอมมี่คนไทยเขาถือว่าไม่สุภาพ
เนี่ยคนไทยเขา
R U
คนต่างประเทศไม่สุภาพ
R U
L E R
L E R
อยู่เป็นหรือเปล่า
ruler
Ruler
ไม้บรรทัด
ใครล้อเรา
ไม้บรรทัด
S H A R
S H A R
P E N E R
กัปตันกางเกงไม่ใน
P
กัปตันกางเกงในเพื่อนเราชอบล้อไม่
E N E R
Sharpener
กัปตัน
Sharpener
กบเหลาดินสอ
นี่ก็เป็นไหมอ่ะไม่ชอบอ่ะ
กบเหลาดินสอ
B A G
B A G
bag กระเป๋า
ดีเซยืนหันหัว
Bag กระเป๋า
U N I
เซยืนมากเลย
ยี่สิบ
U N I
F O R M
ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสาม
F O R M
Uniform
Uniform
เครื่องแบบ
เครื่องแบบ
โอ้ดูดิยืนน่ากินมากเลย
L U N C H
L U N C S
B O X
B U S
Lunch Box
ขอกินหน่อย
Lunch Box
กล่องอาหารกลางวัน
กล่องอาหารกลางวัน
เก่งมากจ้ะลูกเอาไปลอกมาจ้าอ่าอ่าต้นต้นกล้ามาลูกมาต้นกล้ามาจ้า
คุณลอกเสร็จแล้วเรา
ลอกซ้ำได้จ้ะลูกจะได้เก่งๆนะจ๊ะ
ครูครับ
ไม่เก่งครูทำไมหนูลอกแบบนั้น
เอม เอมมี่เขาตีขนม
เอมมี่เอาขาลงเดี๋ยวครูจะตีขานะ
ไม่ใช่หนูวุ่นวาย
เจ็บ
อ่าทำดีๆต้นกล้า
เห็นไหม
S A H
S C S
O O L
W O L
School
O
โรงเรียน
โรงเรียน
T E A C H E R
T A C S E R
Teacher
Teacher
ครู
U
S T U
S T U
D E N T
E N T
Student
Student
นักเรียน
นักเรียน
C L A S S
C L A โอ๊ยเดี๋ยวเราไปซื้ออันนี้ อีก
R O O M
อันนี้แก้เผ็ดได้
Classroom
ซื้อมาจากเรา
ห้องเรียน
ห้องเรียน
D E S K
D S K
Desk
เราจะหมดแล้วเรามีแค่
โต๊ะ C H
หนึ่งอันแล้วเราจะกินให้หมดเลย A I R
A I R Chair
Chair
เก้าอี้
เก้าอี้
B L A C K
B L A C K
ว่าไง
B O A R D
B O A R D ไม่ค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาฉันอยากได้อะดานดำ
Blackboard กระดานดำ W H I T E
เนี่ย เออไม่ ให้
B O A R D
B O
A R D
ไวท์บอร์ด
ไวท์บอร์ด
กระดานขาว
กระดานขาว
M A R
M A R
K E R
เอ อ
K E R
marker
Marker
นี่มีสมาธิหน่อย C H
C H
A L K
A L K
chalk
ครูครับเอม
Chalk
ดูสิลูก
มี่ไม่ทำงาน
B O O K
หนูทำงานอยู่ครู
B W O K
book
Book
หนังสือ
หนังสือ
N O T E
N O T E
ครู
B O O K
มีคนกินขนม
B O A
notebook
เอมมี่
Notebook
สมุดจด
สมุดจด
มีอะไรครู
P E N
กินขนมอะไร
P E N
C I
กิน
L
C I
ขนมมาเนี่ย
L
pencil
Pencil
ดินสอ
ดินสอ
E R A
P R A
S E R
S E R
eraser
Eraser
ยางลบ
ยางลบ
P E N
P E N
pen ปากกา
หนูจะกินให้หมดเลย
Pen ปากกา
R U
R U
L E R
ไม่นะเหลือแค่แค่
L E R
ruler
นี้เราจะกินให้หมดเลย
Ruler
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
S H A R
S H E R
P E N E R
P E N E R
อ่าโอเคให้หมด
sharpener
Sharpener
ก็ได้
คมเหลาดินสอ
กระเป๋าดินสอ
B A G
B A G
bag กระเป๋า
Bag กระเป๋า
เอามาเอา มาเอามาเอากล่องมามา
U N I
U N I
F O R
สีอะไร
M
O R M
สี แดงกับสีเขียว
uniform
Uniform
เอ้ย
เครื่องแบบ
งาน
เครื่องแบบ
งาน
สีแดง
L U N C H
เออ L U N C H
B O X
B O X
lunch box
Lunch box
กล่องอาหารกลางวัน
กล่องอาหารกลางวัน
อ่านักเลงเลิกได้จ้ะ
แย่
เพราะ
อ้าวทำไมวันนี้แปลกๆจังเลยอ่ะ
แปลกครูไม่น่าแปลกแต่เธอ